ChillzStore ร้านบริการเติม Robux แบบกลุ่มที่แสนจะรวดเร็วทันใจในราคา rate สี่ และอาจจะสูงถึง rate เจ็ด และยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง Discord ก็ตาม ที่สำคัญอย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะ เผื่อมีกิจกรรมจะได้ไปร่วมกันเยอะๆนะ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description เลยนะ Easyfarm ร้านบริการฟาร์ม map ต่างๆ ในราคาที่แสนจะถูก แถมยังรวดเร็วทันใจ ไม่ว่าจะเป็น map Stand Up Light Dungeon Quest Jailbreak My City Boku no Roblox และยังมี map อื่นๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description เลยนะ อ๋อ ลืมบอกไปเลย ขั้นต่ำเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเองนะ อย่าลืมมาใช้กันเยอะๆนะ GodRubux ร้านบริการรับกดผล Blox Fruits และ gamepass ในราคาถูก สุดคุ้ม และยังมีบริการส่งเพชรใน map All Star ด้วยนะ ที่สำคัญเลยส่งไวมากๆด้วย เพียงแค่เข้า Facebook และค้นหาคำว่า GodRubux แค่นี้เองสำหรับใครที่สนใจก็เข้าลิงก์ใต้ล่าง description ได้เลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ มาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ยังอยู่ใน map ของ Wisteria นั่นเองอ่าก็วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน map ของ wisteria นะผมเพื่อที่จะมาทำการสอนเทคนิคการเล่นเบื้องต้นคร่าวๆนะครับว่าเออจะมีอะไรยังไงเนาะก็ผมอาจจะไม่ได้มาสอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเหมือนเป็นการมาบอกให้ฟังซะมากกว่าเพราะว่าผมก็ไม่สามารถสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเล่นให้ได้ทันนะมันค่อนข้างใช้เวลานานมากก็คือใช้เวลาในการเล่นสักพักหนึ่งผมก็เลยแบบไม่ได้ทำมันทำไม่ทันเนาะโอเคยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจฝากแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆนะครับผมก็อยากให้ใครหลายๆคนได้มาเห็นนะโอเคงั้นวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เป็นสาย Demon Slayer กับผู้เล่นที่ต้องการจะแบบหันเส้นทางนะฮะอ่าคือถ้าเริ่มมาใช่ไหมครับทุกคนอ่ะพอเริ่มมาปุ๊บเราจะมาเกิดกันที่ตรงนี้นะครับเราก็จะไม่มีอาวุธเลยอืมเราจะเป็นแบบคนตัวเปล่าที่เริ่มมาเราจำเป็นต้องกดตัว V นะผมอ่ากดตัว V จะเป็นการแบบชักดาบหรือก็คือกดตัว V เป็นการตั้งหมัดอ่าอันนี้คือเป็นการตั้งหมัดแล้วเราก็สามารถหาเลือกเส้นทางได้ว่าจะเป็นคนหรือเป็นปีศาจถ้าเป็นปีศาจเราก็แค่ทำการฆ่าคน โดยการฟันไปเรื่อยๆไม่ก็คือชกไปเรื่อยๆนะฮะ พอชกไปเรื่อยๆปุ๊บ มันจะมีจังหวะที่หนีขึ้นเส้นอย่างนี้นะครับให้ทำการกดคลิกขวาคนก็จะทำการโดนตัดคอแล้วก็ตายนั่นเองแล้วเราก็จะได้ค่าซินมาเนาะอ่าแต่ถ้าเราอยากเป็นมนุษย์เราก็แค่ทำ quest ตรงนี้ครับผมนี่นะให้เราทำการรับ quest เลยนะครับผมอ่าคือเริ่มมาเราจะต้องเก็บเงินให้ครบสี่ร้อยใช่ไหมฮะเพราะว่าเริ่มมาเราจะได้เงินสองร้อยให้แนะนำว่าทำ quest แล้วก็ทำการเดินตามเส้นทางไปผมก็จะพาเดินเส้นทางไปแล้วกันเนาะอ่าไปเผลอเดินผ่าน demon เฉยเลยก็คือให้เราเดินเดินตรงนี้ไปนะผมเพื่อไปส่งของแล้วก็จะได้แบบบอกแล้วว่าจะได้ประมาณร้อยกว่าถึงเกือบสองร้อยนะฮะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายในการทำ quest นะฮะเพราะว่ามันจะแบบหาเงินได้ง่ายผมว่านะโดยส่วนตัวแล้วเทียบกับการตกปลามันจะยากกว่านะอย่าไปเสียเวลาเลยเพราะผมเคยเสียเวลาตกปลาไปแล้วให้เราทำการแบบเดินไปเลยนะผมอยากแบบอยากได้แบบว่าเออแบบเออท้อว่าเห็นเลขไกลผมเคยแล้วผมเคยแบบท้อไงเห็นเลขมันอยู่ตั้งไกลผมก็เลยแบบไม่กล้าไปทำไม่กล้าอะไรเงี้ยแนะนำเลยครับว่าทำไปเลยเนาะอ่าพอเราทำให้เราเดินมาเลยครับผมผมจะพยายามพาทำ quest ใกล้ๆก่อนแล้วกันเนาะสมมติตีไปว่าผมมีเงินอยู่ สองร้อยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวไอ้สามสิบสองแล้วเราจะหักออกไปให้เราเดินไปเลยนะครับผมอ่ะส่วนในส่วนของใครบางคนที่มันจะเวลาเจอ demon นะพยายามเดินเลี่ยงๆมาห่างอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เวลาเดินมาใช่ไหมเราก็จะกด Q ได้นะผม Q จะเป็นการกลิ้งอย่างนี้นะฮะสำหรับคนที่แบบยังไม่มีปานก็จะต้องกลิ้งอย่างนี้เนาะคือเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนนะฮะว่าเออวิธีการเล่นเบื้องต้นจะเป็นยังไงคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายปุ่มกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าอ่ะกด L จะเป็นการเปิดค่า stat นะครับผม W A S D เดิน F คือการบล็อกครับผมอ่ะจะโดยจะใช้ค่าเราตรงนี้แล้วก็ W สอง G ในการวิ่ง Control เปลี่ยนจากการแบบเดินเร็วเป็นเดินช้าอย่างนี้ครับผมอ่าแล้วกด V เป็นการตั้งท่าโอเคไหมกด M จะเป็นการนั่งสมาธินะครับผมอ่ะมีเพียงเท่านี้นะปุ่มที่เราควรรู้นะครับผมอันนี้ยังไม่มีอะไรมากกว่านี้คือตรงนี้ให้เรากระโดดตามทางตรงนี้ขึ้นมาเลยนะแต่ผมจะขออนุญาตปีนเลยนะโอเคปะให้เราเดินมาอย่างนี้นะครับผมพอเดินมาปุ๊บเราก็ทำการไปส่ง quest เลยเดินขึ้นปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทำการเดินมาถึงตรงนี้นะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยก็ใกล้จะถึง quest แล้วเดี๋ยวผมจะพาทำ quest สั้นๆแล้วกันเออมันมี quest สั้นๆอยู่เยอะนี่ครับผมมาส่ง quest เลยพอส่ง quest เสร็จเราก็จะได้เงินนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเมื่อกี้เท่าไหร่สามสิบสองป่ะก็จะเป็นเพิ่มมาประมาณร้อยกว่าเหรียญเห็นไหมฮะมันก็จะเพิ่มมาประมาณร้อยกว่าร้อยนิดอ่าก็จะกลายเป็นสามร้อยสามสิบแปดซึ่งก็วายซึ่งมันก็ค่อนข้างโอเคนะฮะผมก็อ่าเราได้มาร้อยกว่าเหรียญแล้วเราก็ขาดอีกร้อยหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ทำการเดินไปเดี๋ยวจะทำการ reset ตัวเลยก็ได้ฮะให้ทำการ reset ตัวเลยก็ได้ถ้าไม่อยากแบบว่าไปทำ quest ไกลๆนะฮะเพราะว่าอีก quest หนึ่งมันจะให้ไปทำที่เมืองหิมะถ้าเราทำการเกิดใหม่ใช่ไหมทุกคนแล้วเราทำการเลี้ยวขวามาเลยนะเลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับผมนี่ทางนี้นะเพราะผมส่วนใหญ่หลายคนจะงงนะอันนี้คือเมืองเริ่มต้นนะในจุดที่ผมจะชอบบอกแล้วเมืองที่เราวิ่งผ่านมานะจะเป็นเมืองสองและไอ้ตรงนู้นจะเป็นปราสาทเมืองสามจะเป็นเมืองหิมะนะครับผมให้เราเดินมาถึงตรงนี้เลยนะฮะนี่เดินเดินเดินข้ามมาพอเดินข้ามมาเราก็เดินตามถนนไปแล้วกันเพื่อจะเป็นแบบว่าจะได้ไม่ลืมแล้วก็จะได้เป็นทางที่ง่ายที่สุดในการจำนะแล้วเราก็หันหน้าเตรียมมองไปด้านนี้ครับผมอ่ะมันจะมีทางเลี้ยวไปใช่ไหมเห็นไหมให้เราทำการเลี้ยวไปเลยฮะนี่พอเราเลี้ยวมานะครับทุกคนเราก็จะมาเจอกับหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึงอ่าผมลืมชาร์จโอเคเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผมก็จะมี quest ได้ทำเช่นกันคืออันนี้เราเปรียบเทียบว่าสมมติเรามีเงินแค่สองร้อยเราก็ได้มาร้อยกว่าเหรียญใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผมได้เกินสี่ร้อยกว่าๆผมก็โอเคละอ่ะ พอเราเรา quest เสร็จเราก็วิ่งออกมาเลยนะครับผมมันจะเป็น quest ตักน้ำให้ไปตักน้ำตรงใกล้ๆนี้นะให้เราเดินมาตามมานี่เป็น quest ใกล้ที่ผมแนะนำว่าถ้าอยากทำแล้วมีเวลาจำกัดนะฮะแต่ถ้าเกิดเงินยังไม่พอผมจะพาไปทำอีก quest หนึ่งบางทีผมน่าจะไปพาไปทำอีก quest หนึ่งก่อนมาตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เดินวนกลับมาพอเรามาถึงนะครับผมเราก็เดินมาเลยฮะตักน้ำครับผมอ่าแล้วเขาอาจจะขึ้นไม่เป็นตรงนี้ขึ้นยังไงผมก็แนะนำฮะให้ปีนอีกทางหนึ่งก็ได้อย่างนี้แล้วก็เดินขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วก็เดินกลับสะพานนะครับอ่าหลังจากเราตักน้ำเสร็จน้ำก็จะอยู่ในกระป๋องเนี่ยให้เรารีบเดินไปส่งเลยครับผมมาไปกันเถอะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปส่งว่าเราจะดูกันว่าจะถึงไหมฮะถ้าไม่ถึงเดี๋ยวผมจะพาไปอีก quest หนึ่งที่เป็น quest ง่ายๆเช่นกันเพราะว่าทุกคนก็จะได้มี quest ทำเนาะแบบเออผมควรทำ quest อะไรผมควรอะไรยังไงผมทำไม่เป็นพอเราเดินมาปุ๊บนี่ก็จะมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็มาส่ง quest นะครับผมปึ๊บอ่าสี่ร้อยกว่าๆอ่าพอดีเลยเห็นไหมผมก็ได้เงินถึงนะฮะอ่าแต่ quest อีก quest หนึ่งถ้าเกิดอยากรู้ก็สามารถเดี๋ยวไปดูที่คลิปการฟาร์มเงินก็ได้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ให้มันเป็น quest ส่งหมวกฮะให้เราพอเราได้เงินครบนะครับผมทำการ reset ตัวอีกรอบครับผมอ่าพอ reset ตัวปุ๊บโอเคพอ reset ตัวปุ๊บผมก็เดี๋ยวจะพาไปซื้อดาบแต่ก่อนอื่นผมขอมาอนุญาตอนุญาตมาสอนการกินอาหารนะครับผมพอเราซื้ออาหารอย่างนี้นะเดี๋ยวแบบกดซื้อปุ๊บมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมกดเยืดปุ๊บอาหารอ่ะมันจะมาอยู่ในช่องพวกนี้นะครับผมช่องในกระบอกกดเออปุ่มใต้ล่าง อี ซี ที่เป็นปุ่มลูกหนอนนะฮะในการเปลี่ยนภาษา เออมันจะเป็นการเปิดกระเป๋าอย่างนี้ อันนี้ระหว่างนี้เดี๋ยวเราพาเดินไปซื้อดาบด้วยนะก็เดินตามมาเลยแล้วผมก็ฟังไปด้วย คือถ้าเกิดเราเซตของอะไรไว้ในช่องไหนแล้ว จากนั้นของตรงนั้นจะเกิดช่องนั้นตลอดเลยนะฮะดังนั้นผมเซตราเมงไว้ตรงช่องเนี้ยดังนั้นเวลาซื้อมันจะกลับมาอยู่ช่องนี้ตลอดนะครับแนะนำว่าให้เซตไว้ดีๆห้ามแบบเซตไว้ช่องทับกันนะไม่งั้นมันจะของมันจะทับแล้วมันจะทำให้แบบไม่เข้าตัว มันจะต้องมาอยู่ในกระเป๋านะฮะอ่ะแล้วเราถืออย่างนี้นะครับผมแล้วเผื่อใครงงว่าเออมันลากของอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวนะไม่ดูเริ่มมาจะอยู่ในกระเป๋านี้ให้กดคลิกสองทีนะครับแล้วคลิกมาที่เลขนี้มันจะเป็นการนี่แล้วก็กดตัวเลขบนแป้นพิมพ์นะจะเป็นการถือแล้วก็กดคลิกใช้แล้วผมคลิกซ้ายก็จะกินก็จะเพิ่มค่าหลอดอาหารนี่คือวิธีการง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อดาบกันเลยดีกว่าไปเพราะว่ามันเดี๋ยวมันไม่ทันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับ quest อีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่นะตรงนี้เป็นจุดรับ quest ที่จะหาหมวก ซึ่งเราก็ต้องหาตามทุ่งนาตรงนี้นะเนี่ยให้เรามองไปเรื่อยๆว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วเราก็ต้องไปรับ quest แล้วก็ไปเก็บให้มันเนาะซึ่งอ่านเนี่ยสมมติหมวกอยู่ตรงนี้ผมก็ต้องไปรับ quest แล้วเก็บหมวกแล้วก็ไปให้มันโอเคเดี๋ยวเราพาไปซื้อดาบกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงแล้วนะ นี่ครับผมเราก็ถึงแล้วตรงนี้ก็เป็นอาหารที่กินได้เช่นกันนะครับสิบบาทเองเราให้เรามาทำการซื้อดาบตรงนี้ของสี่ร้อยเราก็จะทำการได้คาตานะมานะฮะซึ่งมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมถือให้ดูแล้วกันปึ๊บคาตานะพอกดใช้นะฮะคือวิธีพอกดใช้คาตานะใช่ไหมสมมติมันอยู่ในกระเป๋าเงี้ยให้เราคลิกสองทีมาเหมือนเดิมนะครับมาใส่แล้วก็กดเลขหนึ่งครั้งให้มันติดปลอกดาบอย่างนี้นะไม่ใช่เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นออนิชิรินปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นี่นะก็จะเป็นออกอารมณ์ดาบขึ้นสนิมแต่ถ้าเรากดเป็นคาตานะอ่ะเริ่มเริ่มต้นใส่ปุ๊บก็จะอย่างนี้ให้กด V ชักดาบนะฮะเราจะตีไม่ได้เพราะว่าเรายังติดเลขแดงนี้นะฮะให้เรากดอีกรอบหนึ่งกด V มาใหม่แล้วก็กดเออเลขอะไรก็ได้บนเออแป้นพิมพ์เรานะฮะให้มันหายไปสีแดงแล้วเราถึงจะใช้ได้ปกตินะโอเคเดี๋ยวเรา reset ตัวไปทำอย่างอื่นต่อเลยครับผมโอเคนะผมพอเรา reset ตัวมาเสร็จเดี๋ยวจะพาทุกคนไปไปตรงจุดเรียนปานแล้วก็พาไปไอ้นี่เลยแล้วกันซึ่งใครอยากดูจุดเรียนปานก็ไปดูตามคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปตรงนี้นะผมในส่วนตรงนี้ก่อนแล้วกันมาตรงนี้ คือผมก็จะเดินมาเอาปานใกล้ๆแล้วกันนะฮะซึ่งสมมติว่าเราจะเรียนปานใช่ไหมทุกคน stat เราเริ่มต้นมันจะน้อยมากเลยใช่ไหมตรงนี้เราอาจจะยังฟาร์มไม่ได้แต่ว่าการเรียนปานเราสามารถเรียนได้เดี๋ยวผมจะพาแบบทำตามเนื้อเรื่องเลยแล้วกันเนาะโอเคป่ะแบบตามเนื้อเรื่องคือเราเออทันจิโร่มันก็ต้องเรียนปานก่อนนะแล้วมาค่อยไปฝึกเนาะอ่าเดี๋ยวก็จะพาแบบทุกคนก็ไปดูคลิปสอนจุดเรียนเออจุดเรียนปานต่างๆนะฮะคลิปผมขอความกรุณาไปดูกันด้วยนะโอเคพอเราไปดูปุ๊บก็จะมีจุดเรียนปานให้เราแบบ มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยมาคุยปุ๊บมันก็จะบอกว่าเออคุณอยากฝึกหรืออะไรเงี้ยมันก็จะบ่นบ่นให้แล้วมันบอกถ้าคุณอยากจะฝึกจริงๆให้กดอีกรอบหนึ่งพอกดปุ๊บจะขึ้นคำว่า escape กับ ignore คือแบบ yes กับ no ครับเป็นสีเขียวกับสีแดงให้เรากดสีเขียวนะผมมันก็จะทำการวาร์ปไปที่ training จากนั้นเราก็ทำการฟาร์มสามอย่างนี้ให้เต็มนะผมพอฟาร์มสามอย่างเต็มปุ๊บให้เราทำการแบบเออกดออกมานะผมออกมาปุ๊บเข้าออกประตูสีดำนะฮะอ่ามันจะมีประตูเขียวกับประตูดำประตูเขียวเป็นการไปทำอะไรก็ไปลองดูคลิปเอาละกันผมเคยอธิบายไปแล้วพอประตูดำเสร็จปุ๊บให้เราทำการวิ่งมาตรงนี้นะผมคือใครที่เออเรียนตรงนี้ก็จะวิ่งมาตรงนี้ได้นะครับแต่ใครที่ไม่ได้ก็ข้ามสะพานมานะก็คือพอเรียนเสร็จคือเรียนเสร็จผมมาถึงคือต้องเรียนกับอาจารย์เสร็จหมดแล้วนะพอเราฟาร์มเสร็จเออ เรียกว่าอะไรฝึกเสร็จปุ๊บให้ทำการไปคุยกับอาจารย์อีกรอบมันก็จะทำการสู้กับอาจารย์ซึ่งไปดูคลิปสอนสู้ได้เลยครับต่อมาเราเดินมาตรงนี้นะครับผมมามาตรงต้นไม้สีม่วงนี้เราต้องรีบมาคุยตั้งแต่ช่วงเช้าๆถึงบ่ายๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวดึกแล้วเราจะต้อง warp เข้าไปเนาะถ้าเรารีบวิ่งมาผมไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่าแต่ว่าผมสอบไปแล้วไงเราวิ่งเข้ามาตรงโซนนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้กันนะว่าเออมันคือโซนไหนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมานะนี่นะครับผมเป็นโซนของที่สอบนะผม Final Selection นะฮะเพราะเราจะต้องมาสอบตรงนี้นะหลังจากเรียนเสร็จมันก็จะบอกว่าเออให้ไปสอบ Final Selection ให้เราทำการเดินมาเลยครับผมนี่ครับผมเดินมาสุดใช่ไหมแล้วมันจะมีทางขวาที่เป็นบันไดฮะให้เราทำการขึ้นบันไดไปเลยนี่ก็จะเจอกับคนสอนนะครับผมไม่ใช่คนสอนคนสอบหลังจากเราเรียนปานเสร็จแล้วเรามาคุยเราก็จะได้โอนิชิรินใช่ไหมให้ติดตั้งโอนิชิรินแล้วก็มาคุยกับคนนี้ครับผมปุ๊บพอเราคุยมันก็จะแบบว่าขึ้นข้อความบางอย่างแล้วมีคำว่า escape กับ ignore แต่ว่าอันนี้นี่ไง you can คุณต้องมาคุยได้แค่ช่วงเช้าเท่านั้นแล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้สิบนาทีแล้วก็มันจะเริ่มนอนคืนเขาก็จะบอกไว้นะครับผมอันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมยังอ่าผมไม่สามารถเข้าไปตอบได้คือเราก็ต้องมาคุยใช่ไหมฮะพอมาคุยเสร็จช่วงประมาณเช้าๆก็ได้เรามารอคุยปุ๊บเรามันจะกดปุ๊บแล้วเราก็ต้องมานั่งรอนั่งฟาร์มนั่งอะไรตรงเนี้ยเล่นพอถึงเวลาตกดึกฟ้ามืดปุ๊บเราทำการ warp มายืนตรงนี้ฮะตรงนี้เลยนะแล้วเราก็ต้องทำการเอาชีวิตเราตรงนั้นให้ครบสิบนาทีพอครบสิบนาทีปุ๊บมันจะ warp ออกมาคือจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะเช้าพอดีนะฮะพอ warp ออกมาเสร็จปุ๊บเราทำการ reset ตัวเลยครับปุ้มพอเราทำการ reset ตัวเราก็จะเกิดใหม่ในการใส่ชุดแล้วเราก็จะได้ดาบนะครับผมห้ามไม่ต้องมันจะไม่อยู่ในกระเป๋าอะไรนะมันจะดาบติดตัวมาเลยให้เรากดตัว V ก็จะได้ดาบใหม่ของเรานั่นเองเนาะแบบไม่มีสนิมไม่มีอะไรอย่างนี้อ่านี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเบื้องต้นหรือเทคนิคการเรียนรู้เบื้องต้นนะผมสำหรับใครที่จะมาเล่นเนาะที่แบบควรรู้นะว่าเออกลิ้งควรกดอะไรอะไรยังไงหรือกินยังไงหรือวิธีการฟันยังไงนะผมอ่าและวิธีการบล็อกยังไงและวิธีการตัดหัวขออภัยลืมบอกให้กดคลิกขวาตอนเส้นขึ้นตามที่เคยบอกตรงนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยให้กดคลิกขวาโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วถ้าใครอยากให้สอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่าง description เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน さよなら goodbye ซาลาเฮโยจ้าบ๊ายบาย